สวัสดีค่ะ พี่น้องมามาเบิ้งกระถินเบิ้งพี่น้อง เต็มต้นอยู่พี่น้องเอามาได้เนี่ยพี่น้อง จะเก็บกระถินไปกินตำส้มพี่น้อง นี่นะคะกำลังงามกำลังงามเลยกระถินนะคะกระถินริมทางนะคะ กระถินริมทางในต่างแดนพี่น้อง บนข้างบนสูงๆอ่ะกำลังงามเลยพี่น้อง นี่เนาะเราจะมาเด็ด ไอ้ช่วงล่างนี่เนาะพี่น้อง จะเอาไปกินส้มตำนะคะ พี่น้องนี่เนาะ อ่อนๆนะคะกระถินอ่อนๆ กระถินอันกระถินบ้านด้วยพี่น้องแซบ กระถินนี่แซบนะคะ เป็นกระถินบ้านนะนี่ มันแก่อยู่พี่น้องแต่ว่าแก่แบบบอกบ่ได้นะพี่น้อง มันแก่ยังไม่เยอะนะคะ นี่มันนั่น ลูกแก่นะลูกอ่อนอยู่ข้างบนพี่น้อง ลูกอ่อนมันอยู่ข้างบนนะคะ เก็บบ่ได้นี่ แก่น้อยนึงนะ พี่น้อง เก็บบ่ได้ มันแก่ไม่เยอะพี่น้องเบิ้งเบิ้งเม็ดมันน้อยนะ แก่ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ เสียดายเนาะคุณนะพี่น้องมืดฝนก็มาอีกแล้วพี่น้อง เมื่อคืนอุ้ย เมื่อคืนฝนตกทั้งคืนพี่น้องฝนตกหนักมากนะคะ ที่เมืองเมลิมาโลเมื่อคืนนี้นะคะ ฝนตกนะคะ storm เนี่ย storm storm นะคะ พายุเข้านะคะ พี่น้อง เมื่อเราเก็บนี่ไม่ได้เราก็เอายอดมานำพี่น้อง ยอดมันน่ะกินกับป่นปลาป่นหยังกับแซ่บเด้อพี่น้อง นี่นะคะกระถินริมทางนะคะ พี่น้องบ่มีคนเหี่ยวใส่ดอกพี่น้อง ประเทศออสเตรเลียเขาบ่ค่อยเหี่ยวนำทางคือบ้านเฮาดอกก็จะมีก็นี่แต่หมาเหี่ยวน่ะพี่น้อง อันนี้มันสูงน่ะหมาเหี่ยวไม่ถึงนะคะ เห็นบ่พี่น้องเก็บยอด เก็บยอด ยอดก็แซ่บเด้อไปกินกับป่นนะคะ ป่นปลานะคะ พี่น้อง ป่นปลาเด้อพี่น้องนี่นี่ ปาดปาดปาด นี่โอ้ย ได้น้อยนึงนะพี่น้องทั้งอันฝักทั้งยอดมันนี่พี่น้องได้น้อยนึงนะคะ พ่อได้ป่นพ่อได้ป่นนะคะ พ่อได้ป่นนะคะ แซ่บแซ่บ เฮ้ยเบิงเบิงเสียดายเสียดายหน่วยมันเต็มต้นเลยพี่น้อง